ร้อนตับแปลบก็สู้แห่ขอเลขเด็ดแม่ตะเคียนเจอในบ่อแก้มลิง คอหวยเห็นสองตัวโผล่ชัดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ร้อนแค่ไหนก็สู้นะคะไม่หวั่นถ้าเป็นเรื่องหวยนะคะเซียนหวยจากทั่วทุกสารทิศนะคะเดินทางมากราบไหว้บูชาต้นตะเคียนที่ขุดพบในแก้มลิงหนองน้ำบ้านสวาดอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะพร้อมขอเลขเด็ดเขาบอกว่าเห็นสองตัวตรงๆเลยนะคะ ชาวบ้านจำนวนหลายร้อยคนนะคะ เดินทางไป ขอโชคขอลาภกับ ต้นตะเคียนทองที่เพิ่งขุดพบนะคะที่หมู่บ้านสวาดหนองเกาะ หมู่ที่14ตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งมีผู้รับจ้างขุดคลองแก้มลิง หนองน้ำบ้านสวาดหนองเกาะนะคะปรากฏว่าไปเจอต้นตะเคียนอยู่กลางหนองน้ำจึงได้นำขึ้นมาไว้ที่ขอบสระนะคะภายหลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวก็พากันมากราบไหว้ขอเลขเด็ดนะคะปากต่อปากนะคะพูดไปกันเยอะเลยกระจายกันไปทั่วทุกสารทิศนะคะชาวบ้านเลยแห่มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนกันอย่างคึกคักเลยนะคะ บรรยากาศนี่ร้อนระอบเลยนะคะมีการตั้งเต็นท์ มาทำพิธีบูชาขอเลขเด็ดนะคะร้อนแค่ไหนชาวคอหวยก็ไม่หวั่นนะคะ เพราะทุกคนเชื่อว่า เจ้าแม่ตะเคียนจะปกปักรักษาและให้เลขเด็ดให้โชคนะคะ โดยงวดที่ผ่านมานะคะว่ากันว่ามีคนได้เลขเด็ดจนถูกรางวัลมาแล้วหลายรายนะคะ ทำให้เวลานี้เหล่าบรรดาคอหวยจากทั่วทุกสารทิศจึงเดินทางมากราบไหว้ไม่ เว้นแต่ละวันนะคะแทบทุกวันจะมีคนแน่นแบบนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะชาวบ้านที่ถูกหวยในงวดที่แล้วนะคะก็ได้นิมนต์พระมาทำบุญให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้านนะคะ โดยมีการทำพิธีกันแบบนี้นะคะคนเยอะเลยนะคะ มีการนำเอาดอกไม้ธูปเทียน ผ้า เจ็ดสีสามสีเอามาบูชามาขอโชคขอลาภนะคะชาวบ้านเขาก็จะเอาแป้งไปโรยแบบนี้นะคะไปโรยไปถูขอเลขเด็ดนะคะ นี่เลยนะคะซึ่งชาวบ้านเขาเอาแป้งไปถูไปโรยแล้วก็ช่วยกันส่องช่วยกันดูนะคะ แล้วก็ขูดหา บางคนบอกว่าเห็นเลข44บางคนเห็นเป็น33และก็บางคนเห็นบอกว่าเลข53ปรากฏขึ้นมานะคะ ทำให้ลอตเตอรี่แถวนั้นนี่ขายดีขายดีเกลี้ยงแผงเลยนะคะเลขดังกล่าวที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นนะคะเกลี้ยงแผงเลยนะคะ นี่เลยนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ซึ่งชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าแม่ตะเคียนจะให้โชคอีกงวดนี้นะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ